สวัสดีครับผมพลอยครับ
สวัสดีครับผมเฟิร์สครับ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ INSIGHT PODCAST คุยทุกเรื่องที่อยากคุย EP ที่ 27 แล้วครับ
สวัสดีทุกคนนะครับ
ครับผม กลับมาอีกครั้งแล้วครับผมสำหรับคอนเทนต์เล่าให้ฟังฮะคุณเฟิร์ส
หลังจาก EP แรก มีหลายคนสนใจนะ
ใช่ฮะ ครับผม ซึ่งครั้งที่แล้วนะคุณเฟิร์ส เราเล่าเกี่ยวกับมือถือ Pixel ไปเนาะ
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นน้องนะ แต่ครั้งนี้ฮะเราจะมาเล่าเกี่ยวกับมือถือรุ่นพี่ของเขากันบ้างดีกว่านั่นก็คือ Google Nexus ครับ
โอ้โฮ
อา
บรรพบุรุษไททันเขานั่นเอง <chuckles>
ใช่ครับผมว่ารุ่นเนี้ยเขามีประวัติความเป็นไปเป็นมายังไงนะครับเดี๋ยววันนี้พวกเราจะมาเล่าให้ฟังครับ
อืม
แต่ก่อนอื่นคุณเฟิร์สผมถามคุณเฟิร์สอย่างงี้ก่อนดีกว่าว่าเมื่อพูดถึง
ครับผม อา
Pure Android เนี่ย คุณเฟิร์สนึกถึงอะไรครับ
นึกถึง Google นะ
อา แล้วยังไงต่อครับผม
อา แล้วก็
มีอีกไหมครับ
ในยุคสมัยเราที่ผ่านมา
อืม
ก็จะนึกถึง เนี่ยแหละ Nexus
อืม
แล้วก็ถ้าเขยิบขึ้นมาหน่อยก็จะนึกถึง Nokia
อ๋อ
เออ น่าจะหมดแล้ว
โอเค
<chuckles> อือฮึ
งั้นเดี๋ยววันนี้เรามาไล่เรียงดูกันดีกว่าคุณเฟิร์สว่า
ครับ
ประวัติความเป็นไปเป็นมาของ Google Nexus เนี่ยเขาเริ่มต้นมายังไงนะฮะ
อาครับผม
โอเค งั้นเดี๋ยวผม เริ่มต้นเลยนะฮะ ต้องย้อนกลับไปในปี
ได้เลยครับ
2010 คุณเฟิร์ส
ครับ
Google เนี่ยเขามีโครงการพัฒนาสมาร์ทโฟนนะภายใต้คอนเซปต์ที่ว่า ต้องเป็นสมาร์ทโฟนที่รัน Android ที่เรียกได้ว่าไม่ผ่านการปรับแต่งใดๆเลยนะ
อืม
เออ ซึ่งเราจะคุ้นชินกันในชื่อ Pure Android ครับ
อืม หรือ
ซึ่งถ้าคุณเฟิร์สจำได้นะว่า
ครับ
ยุคนั้นเนี่ย มันจะมี HTC ใช่ไหมแล้วก็มี
ใช่
Samsung เนาะมี LG ซึ่งแต่ละแบรนด์เนี่ย
อืม
เขาจะมี UI เป็นของตัวเองเนาะ คุณเฟิร์สพอจำได้ไหมว่า
อืม
HTC เขาใช้ UI ว่าอะไร
โอ้โฮ จำไม่ได้เลยพลอย แต่รู้ว่า
มัน อืม
รุ่นแรกเขาอะชื่อ HTC Nexus 1
อา
อา แต่ว่า
ถ้าเป็นของ HTC เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดมันน่าจะเป็นHTC Sense ใช่ไหม
เฮ้ย เออ ใช่ <chuckles> ใช่
ใช่ HTC Sense UI ซึ่งตรงนั้นน่ะเขาเอา Android ไปปรับแต่งไง
Sense UI เออ <clears throat>
แล้วถ้าเป็นของ Samsung เนี่ยมันก็คือจะเป็น
อา <clears throat>
TouchWiz ใช่ไหม
TouchWiz UI ใช่
อาซึ่งพอแต่ละแบรนด์เอาไปทำเนี่ยมันก็เลยจะกลายเป็นว่ามันไม่เสถียรไงคุณเฟิร์สแล้วยุคนั้นก็จะมีหลายคนที่บ่นเนาะว่าแบบเออมันดูแบบไม่เสถียรเลยอันนี้แหละครับก็คือเป็นที่มาของ
อืม ใช่
project นี้เลยครับ Google Nexus ก็คือ
อืม
Google เนี่ยพัฒนา
<clears throat>
Android ขึ้นมาใหม่เลยครับโดยใช้ชื่อคำว่า Pure Android ครับ
อา ซึ่ง
โดยรุ่นแรกนะคุณเฟิร์ส
เดี๋ยวเราเสริมนิดหนึ่ง
เขาได้พัฒนาครับผมยังไงครับ
อ่า Pure Android ตอนนั้นเขาจะมีชื่อว่า Stock Android ด้วยนะ
อืมยังไงครับ
เออ ก็ไม่ ๆ มันเป็นชื่อเรียก ตอนนั้นสมัยนั้นเขาจะชอบเรียกกันว่า Stock Android หรือ Pure Android
อ๋อ
เออ โอเคครับ พลอยต่อเลย
โอเคซึ่งรุ่นแรกเนี่ย Google น่ะเขาได้พัฒนาร่วมกับ HTC ครับ
อืม
โดยใช้ชื่อว่า Nexus One
อา ใช่ๆ
รุ่นนี้นะคุณเฟิร์สมาพร้อมหน้าจอขนาดใหญ่มากนะณตอนนั้นนะ 3.7 นิ้วครับใช้ชิป Snapdragon S1 ครับ
อืม โอ้โฮ พอพลอยพูดว่าหน้าจอใหญ่มาก
โอ้โฮ
3.7 คือเรารู้สึก <chuckles> ว่าเราผ่านยุคนั้นมาได้ยังไงวะเนี่ย
ใช่ ใช่คุณเฟิร์สณปี 2010 หน้าจอ
เออ
3.7 นิ้วนี่ถือว่าใหญ่มากนะ
14 ปีที่แล้วอะ
ใช่ครับใหญ่มากแล้วเขาบอกว่า
อืม
ชิป Snapdragon S1 เนี่ยเรียกได้ว่าทำงานได้เร็วกว่า
<clears throat>
iPhone 3GS ยุคนั้นด้วยนะคุณเฟิร์ส
อา
อาและรุ่นนี้นะครับรันบน Android 2.1 Eclair ครับ
โอ้โฮ
ไม่ธรรมดานะ
อืม ใช่ ๆ
10กว่าปีที่แล้วครับอันนี้คือต้นกำเนิดเลยครับของ Google Nexus นะครับ
ผมว่า เด็ก 90 นะพลอย ที่ชอบมือถือเหมือนพวกเราเนี่ย
อืม
น่าจำตัวนี้กันได้แน่นอน
ใช่
<chuckles>
ใช่
มันสวยมากนะ
และนี่
อืม
กันคุณเฟิร์ส
ครับ
หลังจาก Google เนี่ยจับมือกับ HTC ไปใช่ไหมตอนนี้ครับเปลี่ยนมาจับมือกับ
ครับ
Samsung ด้วย
อา
เปิดตัว Nexus รุ่นที่2ครับก็คือ Nexus S ผมเชื่อว่ารุ่นเนี้ยคุณเฟิร์สน่าจะจำได้
อืม ใช่ รุ่นนี้นี่ เป็นรุ่นที่ทำให้ผมเริ่มสนใจซีรีส์ Nexus แล้วก็ตอนนั้นต้องบอกว่าในยุคสมัยเราอะพลอย ก็คือยุคที่ Galaxy Nexus เปิดตัว
อืม
การจะซื้อตระกูล Nexus สักตัวหนึ่งเนี่ยมันลำบากกว่าปัจจุบันนะ ปัจจุบันเนี่ยมันมีร้านหิ้วเยอะมาก
ใช่
แต่ยุคสมัยเราอะ คือคุณต้องไปหา ชิปปิงเองอะ
ต้องไปมาบุญครองอย่างเดียวใช่ไหมคุณเฟิร์สยุคนั้นน่ะ
เออ ใช่ คือถ้าไม่ไป สมมุติคุณอยู่ต่างจังหวัด อย่างเงี้ยคุณต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการหาชิปปิงที่เขานำเข้าอะ
อืม
แล้วเขาก็จะบวกค่านำเข้าสูงมาก
ใช่ แพงมาก
เช่นแบบ จริง ๆ ตัว Galaxy Nexus เนี่ยเขามี เดี๋ยวเขาจะมีตัวแท็บเล็ตรุ่นแรกของเขาด้วย
อืม
หน้าจอ
อืม
7 นิ้ว ซึ่งตอนนั้นน่ะ Google ขาย 7,000 แต่พอคุณไปผ่านชิปปิงอะ มันขาย 12,000 เลยนะ
อืมโอ้โฮบวกมาเกือบเท่าตัวนะ
เออ ฉะนั้น ตอนนั้นน่ะ Galaxy Nexus เนี่ย ผมแบบ crazy มาก เนื่องจากว่ามันเป็นตัว สมาร์ตโฟน Android ที่มีความ curve สวยมาก
ใช่สวยมากมันจะคล้ายๆกล้วยหอมอะคุณเฟิร์ส
เออ มัน curve ใช่ มัน curve แบบเอาแนบแก้มแล้วมันโค้งเบา
อืม
ๆ อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เออ มันสวยมาก
แล้วผมจะบอกว่า Nexus S นะคุณเฟิร์สเป็นสมาร์ตโฟนรุ่นแรกนะที่รัน
ครับ
Android 2 2.3 Gingerbread นะ
โอ้โฮ ขนมปังขิง
ใช่แล้วคุณเฟิร์สเชื่อไหมว่ารุ่นเนี้ยมี
อืม
NFC ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะ
ใช่ ๆ มันเป็นรุ่นแรกเลยที่
โอ้โฮ
แต่ตอนนั้นเขายังไม่รู้จักกันไง เหมือน
ใช่
คือไม่รู้ใส่มาทำไมวะ NFC อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ยังไม่รู้ว่าเอาไว้ใช้ทำอะไรได้บ้าง
เพราะว่าตอนนั้นในไทยยังไม่มีตัวเทคโนโลยีที่จะใช้งานกับมัน
อืม
เออ
แต่เราแต่ Android เนี่ยมี NFC ตั้งแต่ปี2010แล้วนะ
อืม
โอ้โฮไม่น่าเชื่อ
เป็นไง
โอเคงั้นถัดมาคุณเฟิร์สในปี 2011ครับ
ครับ
Google และ Samsung ยังคงจับมือกันต่อครับพร้อมการเปิดตัว
อา
Galaxy Nexus ครับและถือว่าเป็นการยกเครื่องครั้งใหญ่เลยนะคุณเฟิร์สด้วยการรันบน
ใช่
Android 4.0 Ice Cream Sandwich ครับแล้วก็เป็นรุ่นแรกด้วยนะคุณเฟิร์สที่มาพร้อมขุมพลัง
โอ้โฮ
Dual Core ครับ
ใช่ คือตอนนั้น เรียกได้ว่าเป็น The First ทุกอย่างของสมาร์ตโฟน
ใช่
Android นะ นอกจากที่ใช้ชิป
ใช่
Dual Core ครั้งแรกแล้วเนี่ย รัน 4.0 Ice Cream Sandwich แล้วเนี่ย หน้าจอยังเป็นกระจก Dragon Tail
โอ้โฮที่เขาบอกว่าแข็งๆทนๆเนี่ยนะคุณเฟิร์ส
อา ซึ่งตอนนั้นน่ะ ไอ้ Gorilla ที่ทุกคนฮิตกันตอนเนี้ย มันยังไม่ได้ดังนะ
อืม
ถ้าย้อนกลับไปตอนนู้นน่ะ
แล้ว
ตอนนู่นน่ะ
อืม
เออ แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าเจ้าตลาดไปแล้ว
แล้ว อา ใช่แล้วคุณเฟิร์สสังเกตไหมว่ารุ่นเนี้ย Samsung ใช้คำว่า Galaxy เข้ามาร่วมกับ Nexus แล้ว
ใช่ Samsung ยอม
อา
เอา Exclusive Name ของตัวเองเข้ามา
โอ้โฮ
Collab
ใช่
เออ
ถือว่าไม่ธรรมดานะ แสดงว่าทาง
ใช่ๆ
Google เนี่ยเขามั่นใจ Samsung มากเลยว่ามาแน่แบรนด์นี้
ใช่ เพราะว่า
นะครับ
อย่างที่ทุกคนเห็นขนาด
อืม
เปิดด้วย HTC เนี่ย เขายังไม่ยอมใช้
ใช่
Sensation ที่แบบทั้ง ๆ ที่ตัวเองอะไปเอา body design ของ HTC Sensation มาใช้ แต่ไม่ใช้นะ ใช้เป็น
อืม
Nexus One
ใช่
แล้วก่อนหน้านี้ก็ยังไม่ยอมเปิดใจให้ Samsung นะ ให้ใช้เป็น Nexus S ใช่ไหม
ใช่ครับแต่นี่ใช้ Galaxy เลยครับ
และนี่ก็ Galaxy แล้วนะ เปิดใจ เขาเรียกเปิดใจ
ถัดมาคุณเฟิร์ส
ครับ
ในปี 2012 ครับ
อา
Google เปลี่ยนแนวเลยครับมาร่วมมือกับ LG ครับคุณเฟิร์สแต่ยังคงเป็นแบรนด์เกาหลีเหมือนกันครับ
แหม ตอนนั้นก็ต้องบอกว่า
โอ้โฮ
พี่ LG เขากำลังดังไงพลอย
ใช่แล้วเขาก็ได้เปิดตัว
เขา อืม
Nexus 4 คุณเฟิร์ส ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยนะครับเขามีความโดดเด่นในเรื่องของดีไซน์ครับซึ่งฝาหลังเนี่ยเป็นลายโมเสกครับคุณเฟิร์สจำได้ไหมมันจะเป็นเหมือนลายเม็ดพิกเซลอะสวยมากนะรุ่นนี้
อา ครับ อืม ใช่ ใช่ แล้วฝาหลัง มันเป็นเหมือนกระจกด้วยนะ เวลามองแล้วมันดู
ใช่
Luxury มากอะ
สวยมากแล้วก็รุ่นนี้นะคุณเฟิร์สรันบน Android 4.2 Jelly Bean ครับ
อา น้อง Jelly มาแล้ว
อา สุดยอดนะรุ่นนี้ผมบอกเลยว่าดีไซน์สวยมากนะครับแล้วก็เราก็จะบอกว่ารุ่นเนี้ยเป็นตระกูล Nexus ที่วางขายในราคาที่ไม่สูงมากด้วยนะคุณเฟิร์ส
อืม
เออ
ตอนนั้นในไทยคือทุกคนต่างเริ่มตามหา Nexus 4 กันแล้วนะ
ใช่
มันสวยจริงๆอืม
สวยมากรุ่นนี้รุ่นนี้สวยมากถัดมาครับในปี 2013 Google นะครับยังคงร่วมมือกับ LG อีกครั้งนะครับด้วยการเปิดตัว Nexus 5 ครับ
โอ้โฮ รุ่นนี้
แต่รุ่นนี้ต้องบอกว่าดีไซน์นะคุณเฟิร์สมันเรียบง่ายจนแบบว่าถ้าชอบคือชอบเลยแต่ถ้าไม่ชอบก็คือไม่ชอบเลย
ใช่ อา
เออมันเป็นเสียอย่างนั้นนะรุ่นนี้
แล้วก็มัน ถ้าผมจำไม่ผิด ฝาหลังมันจะมี Touch ตัวสแกนนิ้วมืออยู่ใต้โมดูลกล้อง
อืม
ก็เป็นยุคสมัยของการที่สมาร์ตโฟน Android เริ่มนำระบบสแกนลายนิ้วมือมาใช้กัน
ใช่และรุ่นนี้นะคุณเฟิร์สรันบน Android 4.4 KitKat ครับ
อืม
แล้วก็ยังคงขายที่ราคาไม่สูงเช่นเดิม
ครับ
ถัดมาฮะในปี 2014 ครับ
ครับ
Google นี่เปลี่ยนพันธมิตรใหม่เลยคุณเฟิร์ส
อา
มาจับมือกับ Motorola ครับ อ๋อแบรนด์รักสมัยก่อนของคุณเฟิร์สใช่ไหมฮะแบรนด์นี้
โอ้โฮ อันนี้เป็น Legendary ที่เราอยากให้ เขา มาจับมือกันมานานแล้ว <chuckles>
ใช่ ด้วยการเปิดตัว Nexus 6 ครับคุณเฟิร์ส รุ่นนี้นะบอกเลยว่าอัดแน่นไปด้วยสเปคที่สุดยอดมากๆในยุคนั้นนะคุณเฟิร์ส
โอ้โฮ ใช่ คือตอนนั้น
มีจอใหญ่ 5.96 นิ้วคุณเฟิร์ส
ใช่ พอแล้วแบบ <tsk> ตอนนั้นน่ะ Nexus 6 มันเป็นสมาร์ตโฟน Android เราจำได้เลยว่า ทำ Low Bezel อะ
สวยมาก
คือขอบจออะบางมาก
ใช่ ใช่
เออ แบบกรี๊ดอะ กรี๊ด <chuckles>
แล้วจอใหญ่ไม่พอดีไซน์สวยไม่พอนะคุณเฟิร์ส มาพร้อมชิป Snapdragon 805
อา เป็นจุดเริ่มต้นแรก ๆ ของ Snap 800 ซีรีส์ 800
ใช่ครับ
อืม
กล้อง 13 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ 3,220 มิลลิแอมป์คุณเฟิร์สยุคนั้นแบต 3,000 เยอะมากนะ
อา
เออ และที่สำคัญคุณเฟิร์ส
สุด ครับ
รันบน Android 5.0 Lollipop ด้วยครับ
โอ้โฮ เรียกได้ว่า perfect อะ
ใช่ เรียกว่าเป็น <tsk> เขาเรียกว่าอะไรนะคุณเฟิร์ส รุ่น flagship ในฝันนะ
ครับ ใช่ คือมันเป็นการ Collab ของ Legendary อะพลอย Google กับ Motorola ที่แบบทุกคนอยากเห็นน่ะ
ใช่ แล้วผมบอกเลยว่า Nexus 6 เนี่ย เป็นหนึ่งใน รุ่น Nexus ที่ดีไซน์สวยมากนะ
อืม
สวยมากอีกหนึ่งรุ่นเลย
ใช่ สวย สวยจริง ๆ มันเรียบง่าย แต่มันสวยมาก
ใช่ ต่อมาคุณเฟิร์สในปี 2015 ครับ
ครับ
Google ครับกลับมาจับมือกับ LG อีกหนึ่งครั้งคุณเฟิร์ส
อาเรียก
พร้อมเปิดตัว Nexus 5X ครับ
หลายคนตอนนั้นงงครับพลอย
ใช่ทำไมเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับสำหรับ Google
ทำไมไม่ไป 7
ใช่
<laughs> เออ
แต่เขามีเหตุผลครับคุณเฟิร์สเขาบอกว่าที่การเปิดตัว Nexus 5X เนี่ยถือว่าเป็นรุ่นระดับกลางในตระกูล Nexus ครับ
อา
อาซึ่งตัวเครื่องเนี่ยผลิตจากพลาสติกเลยนะครับเพื่อที่จะวางขายในราคาที่ไม่สูงมากนะครับแต่ก็ยังมาพร้อมสเปกที่
ครับ อืม
โอเคอยู่นะคุณเฟิร์สเพราะว่าเขาใช้ชิป Snapdragon 808 นะ
อืม
เฮ้ยไม่ธรรมดานะณยุคนั้นมีพอร์ต Type C แล้วด้วยนะคุณเฟิร์ส อาปี 2015 เราได้ใช้พอร์ต Type C แล้วนะครับสำหรับสาวก Android
อืม แล้วตอนนั้นก็ เหมือนถ้าจำไม่ผิดมันจะ record 4K ได้ด้วยนะ
อืม และที่สำคัญคุณเฟิร์สรันบน Android 6.0 Marshmallow ครับ
อืม ครับ อา น้อง Marshmallow
โอ้โฮไม่ธรรมดานะครับแม้ว่าจะเป็นรุ่นกลางแต่สเปคนี่ถือว่า flagship ดีๆนี่เองนะครับ
อืม
และในช่วงปลายปีนะคุณเฟิร์สของปี 2015 เนี่ย Google ครับเปลี่ยนขั้วเลยคุณเฟิร์สมาจับมือกับหัวเว่ยครับ
ครับ อันนี้เป็นแบรนด์เอเชียแรกและแบรนด์เอเชียเดียวนะครับที่ได้ทำไม่เดียวสิเพราะมี
ใช่
Samsung ถ้าเราจะนับ
ใช่มี Samsung กับ LG
แต่จะบอกว่าเป็นจีนแล้วกันเป็นจีนแรกจีนเดียวที่ได้จับมือกับ
อืม
Google
ใช่ทำการเปิดตัว
เออ
Nexus 6P นะคุณเฟิร์สบอกเลยว่าตัวเนี้ยโดดเด่นในเรื่องของดีไซน์แล้วก็สเปคที่แบบพรีเมียมเลยรุ่นนี้นะคุณเฟิร์สมาพร้อมหน้าจอ
อะฮะ อา ครับ
5.7 นิ้วครับความละเอียดนะคุณเฟิร์ส 1440p ครับหรือ 2K
คือโหดจัดๆอะเอาแบบนั้นน่ะ
โอ้โฮใช่ครับแล้วก็ใช้ชิป Snapdragon 810 ครับ
แล้วก็ตัวนี้นี่ body เป็นโลหะด้วยนะ
ROM ใช่คุณเฟิร์สสวยมากแล้วมาพร้อม
อืม
ROM 128 กิกนะคุณเฟิร์สยุคนั้นนะโอ้โฮสุดมากแล้วก็มาพร้อมพอร์ต Type C ครับแล้วก็รันบน Android 6.0 Marshmallow
อา
โอ้โฮแต่เรื่องที่พีกที่สุดคือคุณเฟิร์ส
ครับ
รุ่นนี้นะครับถือว่าน่าเสียดายมากเพราะว่าเป็นรุ่นสุดท้ายและถือว่าเป็นรุ่นปิดตำนานสมาร์ตโฟนตระกูล Nexus ด้วยนะครับ
ใช่ครับเป็น
โอ้โฮ
บรรพบุรุษไททันนะครับเพราะว่าหลังจากจบ Nexus 6P ก็ก้าวเข้าสู่ยุค
อืม
Pixel แล้วนะครับ
ใช่โอ้โฮผมว่ามันเป็น
เป็นเรื่องที่
<tsk> สมาร์ตโฟนเรียกว่าเป็นบรรพบุรุษของ
<clears throat>
Android จริงๆนะคุณเฟิร์ส
ใช่ผมเชื่อว่าน้องๆในตอนนี้น่าจะไม่รู้จักกันเนาะ
ใช่
เพราะว่าหลายคนอาจจะเห็น Pixel แบบเหมือนเป็นต้นฉบับไปแล้ว
ใช่ถ้าไม่ได้ตามข่าวเหมือนพวกเราอะคุณเฟิร์สหรือไม่ได้ทำงานด้านนี้นะหรือไม่ได้ชอบติดตามข่าวมานะผมว่าไม่มีใครรู้จักนะถ้าเป็นเด็ก
อืม
Gen นี้นะผมบอกเลย
อืม
เออเผลอๆ HTC ยังงงเลยคุณเฟิร์สถ้าพูดถึงแบรนด์
ว่า
HTC อะ
ใช่หลายคนผมเชื่อเลยว่าหลายคนงงว่าแบรนด์อะไรหว่าทำไมปัจจุบันไม่เห็น
ใช่
<chuckles> ใช่ไหม
และอีกหนึ่งแบรนด์คุณเฟิร์สที่เมื่อก่อนน่ะเข้ามาทำตลาดในบ้านเราเยอะมากเลยก็คือ
ครับ
LG
อืมใช่
อา
LG ช่วงที่เขาทำ Nexus เนี่ยเขากำลังดังของตัว G Series ของเขา
ใช่ตระกูลตัวท็อปของเขาอะเนาะ
นะโดย ใช่โดยเฉพาะ LG G4 ที่แบบฝาหลังเป็นหนังแล้วก็ตัวเครื่องโค้งมีการ
อืม
curve นิดหนึ่ง
อืม
ดังมากจนแบบG5 ออกมาก็โดน กระแสวิพากษ์วิจารณ์เรื่อง Mainboard ไป ที่ตอนนั้นแบบ
อืม
มีข่าวว่าบอร์ดเขาพังง่าย อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ ก็น่าเสียดายนะ จริง ๆ เรียกได้ว่าในยุคสมัยเรา LG เขาเรียกว่าขับเคี่ยวเลย ขับเคี่ยวมากับ
ใช่
HTC มากับ Samsung เลย
แล้วเรียกได้ว่ายุคนั้นน่ะพวกเราก็ได้รีวิว LG เยอะเหมือนกันนะคุณเฟิร์สก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่พวกเราก็ถือว่าคิดถึงเหมือนกันนะ
ใช่ ๆ ๆคือ
ทำสมาร์ตโฟน Android ได้ดีเลยล่ะ
เป็นอะไรที่ เราว่า เขาทำดีนะ เออ
อืมใช่
แต่ไม่ คิดว่าน่าจะเป็นเพราะกระแสตอบรับช่วงนั้นแหละ ช่วง G Series เลยทำให้
อืม
แป้วหนักเลย
อืม
อืม
แล้วผมจะบอกอย่างงี้คุณเฟิร์สแต่ละแบรนด์ที่มาจับมือกับ
ครับ
Google เนี่ยไม่ว่าจะเป็น HTC ไม่ว่าจะเป็น Samsung ไม่ว่าจะเป็น LG หรือ Motorola หรือ
อืม
Huawei เนี่ยโอ้โฮแต่ละแบรนด์นี่ต้องบอกว่ามีประสิทธิภาพดีทุกแบรนด์เลยนะ
อืม
เออผลิตมือถือมาได้ดีทุกแบรนด์นะ
ใช่ เอ๊ะ เมื่อกี้เราบอกหรือยังนะว่า
แต่ละแบรนด์
Google Nexus จุดประสงค์เขาคืออะไร
บอกไปแล้วครับ
อ๋อ บอกไปแล้วนะ
บอกว่า
โอเค
คอนเซปต์เดี๋ยวผมย้อนให้อีกทีหนึ่งแล้วกันก็คือคอนเซปต์เขาบอกว่าเขาทำมาเพื่อต้องการสมาร์ตโฟนที่
ครับผม
run บน Android ที่ไม่ผ่านการปรับแต่งใดๆเลยครับ
อา โอเคครับผม
อา โอเคคุณเฟิร์สมีอะไรเสริมไหมครับสำหรับเกี่ยวกับประวัติ
ก็
Google Nexus ครับ
ก็จริง ๆ เป็นเรื่องราวที่ ผมว่าหยิบมาเล่าให้เพื่อน ๆ ฟังนี่เป็นอะไรที่ดีนะ เพราะ ยุคสมัยนี้ผมว่าหลายคนไม่รู้จักไปแล้ว
ใช่
เพราะว่าเขาได้ปิดฉากไปตั้งแต่ปี 2016
ใช่ครับ
ก็น่าจะ 8 ปีแล้วเนาะ 8 ปีที่หายไป แต่ว่าในยุคสมัยที่เราแบบว่าเติบโตมา แล้วเราก็ทำงานวงการนี้มาช่วงนั้นอะเนาะ
อืม
เป็นมือถือที่ต้องบอกว่าชาวแอนดรอยด์ที่เป็น Geek เนี่ยใฝ่ฝันนะ ครั้งหนึ่งอยากจะถือใช้งานนะ
ใช่เลย
เออ แต่ว่าด้วย
คือพูดง่ายๆว่าอยาก <tsk> จะซื้อมาลองสักครั้งหนึ่งอะคุณเฟิร์สสักรุ่นหนึ่งอะ
เนาะ เออ อยากจะแบบ ถือจับใช้งานอยู่กับเราสักปีหนึ่งก็ยังดี อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ แต่ว่ายุคสมัยนั้นก็ยอมรับว่า การที่เราจะซื้อเครื่องหิ้วมันไม่ได้มีตัวเลือกเยอะเหมือนในสมัยนี้
ยากมากคุณเฟิร์สอย่างที่คุณเฟิร์สบอกเลยไหนจะหาร้านอีกแล้วถ้าเราซื้อเนี่ยเราก็กลัวว่าเราจะโดนโกงหรือเปล่าด้วยเนี่ยสิ
ใช่ ใช่ แล้วก็
อืม
ร้านในยุคสมัยนั้นเนี่ย เขาเป็นร้านชิปปิง ก็คือเขามีหน้าที่แค่เอาของมาให้เรา ซึ่งถ้าหากแกะออกมาแล้วมันมีปัญหา เขา บางร้านเขาก็ไม่ได้รับส่งเครื่องคืนให้เราไง
ใช่คือมัน <tsk> กลายเป็นว่ามันจะลำบากเลยนะคุณเฟิร์สถ้าสมมุติว่ามันมีปัญหาเนี่ย
อืม
อืม
ก็เรียกได้ว่า เราพวกเราที่เป็นแบบว่าในยุคสมัยนั้นที่เป็น Geek Android ก็ได้แต่ฝันเนาะเพราะว่า
ใช่
ดูแล้วไม่มีทางเลยที่เราจะได้สัมผัสหรือครอบครองมัน <chuckles>
แต่ผมทำความฝันสำเร็จนะคุณเฟิร์สเพราะว่าผมก็จับ
ครับ
Pure Android เหมือนกันครับแต่เป็นแบรนด์ Nokia ครับ
เออ
อา
อันนี้อันนี้
ขายถูกกว่าด้วยครับ
อันนี้จริงนะครับเป็นตำนานที่ยังพอหาได้อยู่ในปัจจุบัน
ใช่ ใช่ คือถ้าใครอยากจะสัมผัส Pure Android ในราคาประหยัดก็ต้อง Nokia สถานเดียวครับ
ครับผมก็รีบหน่อยนะเพราะว่าปัจจุบันเขาไป SMD แล้วตัว
อา
Nokia Pure ก็ขายตามที่เหลือนั่นน่ะเหลือสต็อกเท่าไรก็ขาย เนาะ
ใช่ครับ โอเค
เออ ครับผม
ถ้างั้นก็ขอฝากคอนเทนต์เล่าให้ฟังด้วยนะครับเดี๋ยวผมก็จะ พยายามหาประวัติต่างๆในโลกไอทีหรืออะไรก็ตามมาเล่าให้ฟังต่อนะคุณเฟิร์ส
ครับก็ถ้าชอบก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่า
อืม
ชอบแบบนี้ชอบหัวข้อเล่าให้ฟังหรือว่าอยากให้พวกเราเล่าอะไรให้ฟัง
ใช่ครับมาคอมเมนต์กันได้นะครับ
มาบอกกันได้
เดี๋ยวเราก็จะทยอยหาคอนเทนต์
ใช่ครับ
หลากหลายมาเล่าให้ฟังนะครับ โอเค
ครับผม
ก่อนจะไปก็ขอฝากนะครับ Insight Daily นะครับกด Subscribe ด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับผม
ครับ
โอเคสำหรับ EP นี้ก็ประมาณนี้นะครับไปแล้วฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ